คอฟฟี่เค้กบลูเบอร์รี่มัฟฟินนะคะจะเชื่ออย่างหนึ่งว่ามัฟฟินนะอร่อยที่สุดตอนที่เราเพิ่งอบออกมาเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ แล้วจริงๆวิธีการทำมัฟฟินนะไม่ยาก แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะค่ะ สำคัญที่สุดคือการ creaming ค่ะ การ creaming เนยกับน้ำตาลให้เข้ากัน ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเลยนะคะ จนมันถึงจุดที่เปลี่ยนจากสีเหลืองมาเป็นสีครีมนวลๆ แล้วก็ไม่เห็นเกล็ดน้ำตาลแล้ว เราจะรู้ได้ว่าเนยกับน้ำตาลอันเนี้ยมันจะสามารถที่จะรับเอาไข่วานิลาแป้งหรือว่ากลิ่นรสต่างๆเข้ามาให้อยู่ในเนื้อได้อย่างดีค่ะ ถ้าสมมติว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่มัฟฟินโดยทั่วๆไปอ่ะเขาจะใช้นมเนยหรือว่า buttermilk ซึ่งบางทีอ่ะอาจจะหายากค่ะจ๋าก็เลยปรับมาเป็นคอฟฟี่เค้กมัฟฟินซึ่งแทนที่จะใช้นมเนยอ่ะเราใช้นมสดคู่กับ sour cream เป็นการเพิ่มตัวกรดเข้าไปในขนมนะคะ มันก็จะช่วยให้รสชาติของมัฟฟินน่ะดีมากยิ่งขึ้น จะเติมผิวมะนาวกับ cinnamon เข้าไป เพราะจะรู้สึกว่าสองอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะ complement รสชาติของบลูเบอร์รี่ได้ดีค่ะ อบที่ไฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าสมมติว่าใครทำไว้แล้วเหลือสามารถที่จะเก็บใส่ตู้เย็น แล้วพอเช้าวันต่อมาถ้าเราอยากทานบลูเบอร์รี่อบใหม่ร้อนๆ ก็สามารถนำออกมาอบได้ค่ะ